กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะคะ ช่วงนี้ทรายก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดค่ะ ตอนนี้นะคะทรายอยู่กับเจ้าแม่เลยนะคะ เจ้าแม่ผลไม้ที่ตลาดเสรี2ค่ะทำไมเขาถึงเป็นเจ้าแม่เดี๋ยวไปพูดคุยเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อเพนค่ะ ขายผลไม้อยู่ในตลาดเสรีค่ะ
อ่า อ่า
ขายผลไม้ปอกทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ สามารถทานได้เลย
อืม
แล้วก็มีผลไม้แช่อิ่มพร้อมด้วยขนุนปอก
อ่า บอก
หวานกรอบจ้ะ
แล้วก็ยังมีผลไม้โลด้วย
มีผลไม้โลด้วยสำหรับ
อ่า
ซื้ออันนี้ทานได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าซื้อไปฝากหรือว่าเยี่ยมไข้ซื้อกลับบ้านก็เชิญด้านในได้นะคะ
อืม
จะมีผลไม้โลด้วย
อืม
ผลไม้ นานาชนิดแบบตามฤดูกาลนะคะ
อ่า ก็ที่ร้านพี่เพนเนี่ยต้องบอกเลยเห็นไหมว่าเป็นเจ้าแม่ผลไม้เพราะว่ามีทั้งผลไม้ที่เราปอกพร้อมขายเลยนะคะ
จ้ะ
หลังจากทานอาหารกลางวันอิ่มๆก็มาซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีผลไม้แปรรูปด้วย มีทั้ง มะม่วงอะไรคะนี่
จากมะม่วงแช่อิ่มแล้วก็จะมีมะขาม
มะม่วงแช่อิ่ม
พวกบ๊วยธรรมดาค่ะ แล้วก็เป็น้
โอ ย
มะเขือเทศค่ะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มทุกอย่างเลยน้ำปลาหวานพริกตาลปี๊บจ้ะพริกเผ็ดพริกไม่เผ็ดมีทุกรสชาติเลยแล้วแต่คนชอบ
แอบ อืม น้ำตาลปี๊บ อ่า ใช่ แล้วก็มีผลไม้ตามฤดูกาลขายเป็นกิโลด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกเลยเห็นผลไม้แช่อิ่มแบบนี้ แปรรูปแบบนี้ คิดถึงพี่แอมเลยนางชอบกินมากคือพิธีกรอีกคนอะไรอย่างงี้ค่ะ
ด้านหน้าก็ขายได้นะคะจะมีทานได้เลยสับปะรดพวกแคนตาลูปแตงโมฝรั่ง
อ่า อ่า และอย่างนี้คือเราก็รับมาทีเดียวพร้อมกันเลยแล้วก็ค่อยมาแบ่งว่าจะขายปลอกอะไรบ้าง
มีทุกอย่าง ใช่ค่ะรับมา เท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ค่ะ คือพวกนี้คือเราจะล้างแล้วหั่นแล้วทานได้เลยเย็นด้วย
อ่า
สะดวกสำหรับทานได้เลย
เพราะว่าแต่ละถุงนี่เห็นมามีการมัด มีการแม็ก มีการเย็บเรียบร้อยให้แบบรู้สึกสะอาด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เย็นๆนะคะ
ค่ะ
ไว้ในช่องตู้แช่เย็นด้วย
ใช่ค่ะ ความสะอาดเต็ม100%ค่ะ
อ๋อ
แน่นอนต้องมาตลาดเสรี
แน่นอนตลาดที่นี่สะอาดแล้วก็เป็นตลาดระดับ
ค่ะ
5 ดาวเลยนะคะแต่อันนี้ที่เด็ดก็น่าจะเป็นน้ำจิ้มเพราะว่าที่ร้านเนี่ยค่ะพี่เพนทำเองเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ทำเองค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะ
มีทั้ง น้ำปลาหวาน
จ้ะ
ที่น่าจะไม่เหมือนใคร แล้วก็มี
ใช่ค่ะ
น้ำตาลปี๊บด้วย เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเห็นจะเห็นเป็นน้ำตาลแบบหวานเผ็ดหวานกับเผ็ดเค็ม
ใช่ค่ะจะมีแค่สองอย่างนี้แต่เราจะเพิ่มเป็นน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาหวานสำหรับทานกับของเปรี้ยวมะม่วงสดมะม่วงเปรี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เห็นแล้วนึกถึงแบบน้ำตาลปี๊บต้องจิ้มกับมะกอก
มันจะได้รสชาติ ใช่ <laughs> จิ้มได้หมด
<laughs> แล้วก็ อย่างนี้คือเป็นพุทรานี่คือเป็นเฉพาะหน้านี้หรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
พุทรานี่ก็จะมีช่วงนี้ค่ะจะไม่มีตลอด
อ่า ไม่ได้มีตลอดเป็นช่วง
ใช่ค่ะจะมีช่วงนี้เป็นพุทราไทยเราหวานกรอบล้างแล้วทานได้เลยไม่ต้องปอกเปลือก
อ๋อ อ่ะแล้วอย่างช่วงนี้นี่นอกจากพุทรามีอะไรที่โดดเด่นบ้างสำหรับฤดูกาลนี้คะ
ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกชมพู่อะค่ะเป็นผลไม้ชมพู่เงาะลองกองมังคุดตอนนี้จะเป็นหน้าทุเรียน
โอ้ชมพู่ อ๋อแต่ช่วงนี้ดูเป็นผลไม้เท่าที่ฟังมาชมพู่เงาะลองกองดูเป็นผลไม้ที่แบบเนื้อเป็นค่อนข้างมีน้ำเยอะนะ
ค่ะ จะ ใช่ค่ะจะเป็นของจันทร์ตอนนี้ของใต้ยังไม่ออกจ้ะ
จันทบุรี ตายยังไม่ออก
จ้ะ
แม่ต้องบอกเลยว่าใครอยากจะมาทานทั้งผลไม้ตรงนี้ผลไม้แช่แข็ง ไม่ใช่แช่แข็งสิผลไม้ในช่องแบบเย็นๆ
เนี่ยค่ะแช่ด้วยน้ำแข็ง
ปอกสำเร็จรูปแช่
ค่ะ
ในน้ำแข็งมันก็เลยรู้สึกว่าต้องเย็นมากๆแน่ๆเลย
ค่ะ ค่ะก็เย็นชื่นใจลองทานได้นะคะ
อ่า อุ๊ยเดี๋ยวค่อยแอบไว้ชิมเพราะเห็นมีกระท้อนด้วยแต่ว่า
<laughs> มีค่ะมีกระท้อน
เดี๋ยวเรานะคะขอคุณผู้ชม ไปโผล่กันอีกร้านหนึ่งของพี่เพนเลยดีกว่านะคะที่ร้านผลไม้ที่ขายเป็นกิโลอยากรู้ว่าตรงนั้นเนี่ยมีผลไม้อะไรบ้างนะ
ได้ ค่ะ
เอาละค่ะเราแวบมาแล้วนะคะที่โซนนี้เลยผลไม้ที่เป็นแบบกิโลกิโลเป็นลูกๆนะคะแอบถามพี่เพนหน่อยว่าอย่างนี้เรามีการจัดหน้าร้านแบบนี้เนี่ยเรามีการแบ่งโซนแต่ละอย่างออกเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านนี้เราจะจัดเป็นพวกกล้วยสับปะรดแตงโมแล้วก็แคนตาลูป
ค่ะ อ่า
มะกอค่ะ
อ่า
ก็คือว่าจะเป็นโซนที่แบบบางทีลูกค้ายังใช้เวลาเลือกอะไรอย่างเงี้ยเราจะจัดเป็นแบบนี้จะเป็นผลไม้แบบเป็นลูกเป็นเครือ
อ๋อ อืม เป็นลูกเป็นเครือ
ใช่ค่ะแต่ถ้าด้านนี้นี่ก็คือจะเป็นแบบว่า ฝรั่งแอปเปิลองุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะ
คน อ่
มีทั้งแบบว่ายังไม่ล้างแล้วก็ล้างแต่เป็นพวกแบบถุงนี้เราจะล้างให้สะอาดแล้วใส่ถุงเผื่อเขาไปซื้อไปเยี่ยม
อ๋อ โอ้ เยี่ยมคนป่วย
พยาบาลคนป่วยหรือฝาก
อ๋อเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้โรงพยาบาล
สามารถได้ ใช่ค่ะสามารถซื้อไปฝากได้
โอ้โหรอบคอบมาก
ในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็สะอาดพวกนี้คือเราจะล้างทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ถ้าเป็นพวกนี้เราจะยังไม่ล้าง
ค่ะ ยังไม่ล้าง
เขาจะไม่นิยมซื้อไปฝากแต่ซื้อไปทานเองนะซื้อไปที่บ้านได้คือเราจะแยกให้ลูกค้าแบบนี้แต่กล้วยคงไม่ล้างนะเพราะว่ามันมีเปลือกอยู่
อ๋อ อ๋อ ถ้ากล้วยไข่ล้างเอ๊ะสงสัยต้องเป็นคนที่รักสะอาดมากๆเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือจะสามารถหยิบง่ายแล้วก็เป็นลูกๆเป็นเครือๆซื้ออะไรดีคะ
ใช่ค่ะ นะคะ นี่กุ้งนี่จะสุกนะคะ
ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นกล้วยเป็นเครือๆเป็นลูกๆนะคะที่สามารถเลือกเป็นชิ้นใหญ่ๆแต่ว่าฝั่งนี้อย่างที่พี่เพนบอกนะคะก็จะเป็นลูกที่เล็กลงมาหน่อยก็คือต้องใช้เวลาในการเลือกเยอะหน่อยและตรงนี้ก็จะได้มาชั่งกิโลตรงนี้นะคะก็จะได้สะดวกยิ่งขึ้นส่วนอันนี้ก็ดีมากๆเลยสำหรับคนที่จะมาเยี่ยมคนป่วยนะคะเพราะว่าตลาดเสรีเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนั่นเองนะคะหรือว่าอันนี้นะคะถ้าใครขี้เกียจมากๆก็ซื้อมาแล้วก็กัดทานในรถเลยก็แล้วกันค่ะ อันนี้ก็จะมีที่นี่นะคะก็จะมีทั้งผลไม้ในฤดูกาลแล้วก็นอกฤดูกาลให้พี่เพนเก็บตังค์สักครู่เดียวนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ขายต่อค่ะ
ขายต่อค่ะ
ค่ะพูดต่อเมื่อกี้ขายของอยู่ค่ะ
<laughs> เก็บตังค์แล้วก็พูดต่อได้ค่ะอย่างที่บอกนะคะเมื่อกี้ทรายบรรยายไปแล้วว่าที่นี่มีผลไม้นอกฤดูกาลแล้วก็ในฤดูกาล
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และอย่างนี้พี่ได้ค่ะ พี่เพนนี่นะคะต้องบอกเลยว่าร้านพี่เพนเนี่ยมาที่เดียวนะคะครบทุกอย่างเลย
จ้ะ มีทุกอย่าง
อยากจะแอบถามนิดนึงว่าผลไม้พวกนี้นี่เรามารับมาจากไหนอะคะ
ก็คือจะไปตลาดไทยมั่งสี่มุมเมืองมั่งอะค่ะคือจะวิ่งไปตอนกลางคืนกลางวันขายกลางคืนไป
อ๋อ อ๋อนี่คือเราก็ไปเลือกเองไม่ได้แบบมีดีลกับไว้ส่งมา
ค่ะ ค่ะ ไม่เราต้องไปดูสินค้าเองถ้าเราไม่ไปดูมันไม่ได้ดั่งใจเราไม่ถูกใจ
อู้
เราต้องไปเลือกสินค้าที่เกรดดี
เพราะว่า ผลไม้เป็นของสดมันก็
ใช่ค่ะ
อาจจะมีไม่ดีบ้างคละเคล้ากันมาใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราต้องไปดูเองลูกน้องก็ไปดูไม่ได้ลูกน้องมีหน้าที่
ขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียวเราต้องไปดูคุณภาพของสินค้าต้องเยี่ยมต้องดีต้องสดต้องใหม่
เขาเรียกว่าพี่เพนนะคะคัดสรรมาให้คุณผู้ชมอย่างดีแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมาอุดหนุนกันที่ร้านพี่เพนเลยนะพูดมาขนาดนี้แล้วผลไม้เยอะขนาดนี้แล้วนะคะเอาละสุดท้ายให้พี่เพนฝากร้านนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มายังไงถ้ามาตลาดเสรี
ค่ะ ค่ะถ้ามาตลาดเสรีมาได้นะคะอยู่ถนนตกซอยเจริญกรุง109ค่ะหลังโรงพยาบาลนะคะเดินเข้ามาได้เลยนะคะจะมีอยู่สองร้านนะคะร้านเมมายแล้วก็มีร้านแม่บุญช่วยที่ตั้งชื่อร้านแม่บุญช่วยคือชื่อของแม่ก็คือจะตั้งเอาแม่ไว้เพื่อเป็นสิริมงคล
ค่ะ ค่ะ คุณแม่ รับสิริมงคล
คือจะยึดมั่นถือมั่นในความดีก็ขอฝากด้วยนะคะถ้ามาตลาดเสรีให้แวะมาซื้อผลไม้ร้านแม่บุญช่วยผลไม้โลและผลไม้ปอกร้านน้องเมย์น้องไม้นะคะ
ก็เรียกได้ว่า
ค่ะ
ราคาแสนจะถูกนะคะก็แวะเวียนกันมาได้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่เพนมากสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปซอกแซกกันที่ร้านต่อไปเลยจารย์จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยที่ร้านไหนตามสายมาเลยค่ะ หลังจากที่เราไปตะลุยร้านผลไม้กันมาแล้วนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ร้านผักสดกันบ้างดีกว่าค่ะเอาวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอานี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อเปียกครับผม
วันนี้เราอยู่กับพี่เปียกนะคะที่ร้านป้าสง่าผักสดเนาะ
ฮะ ครับผม ถูกต้องครับ
โอ้เห็นแล้วที่ร้านนะคะ ผักนานาชนิดเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
วันนี้มีอะไรแนะนำไหมว่าทรายอยากจะเป็นลูกค้าเหมือนกัน
อ่ะฮะ
อันนี้เนี่ยผักช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างที่แบบต้องกินหน้านี้
ครับผมหน้านี้ก็จะมีถ้าจะพูดถึงผักก็โดยทั่วไปก็จะออกหน้าฝนก็คือผักโดยทั่วไปก็คือจะค่อนข้างสมบูรณ์
ค่ะ เห็ด
ฮะหน้านี้ก็ถ้าจะแนะนำก็คือแล้วแต่คุณชอบดีกว่าครับว่าจะชอบทานอะไรตัวไหน
อ๋อทรายเหรอทรายชอบของฟรีค่ะ <laughs> อ๋อแล้ว
ของฟรีไม่มีฮะ <chuckles> ของฟรีไม่มี
ถ้าเป็นหน้าฝนอย่างนี้ถ้าคิดทรายคิดว่าน่าจะเป็นเห็ดน่าจะอร่อยที่สุดเพราะว่าฝนน่าจะชุ่มฉ่ำเนาะ
ครับผมเห็ดฟางก็ดีเหมือนกันครับเพราะช่วงนี้
เห็ด
เห็ดฟางก็ออกเยอะอยู่
อันนี้ขออนุญาตจับนะคะ
จับได้ครับจับได้
รู้สึกดูลูกใหญ่จัง
ฮะเป็นเบอร์สวย
เป็นเบอร์สวยอันนี้คือคัดด้วย
อ่าใช่ถ้าเป็นเบอร์ ใช่คัดมาฮะ ก็น่าทานดีครับผม
อ๋อน่าทานช่วงนี้พริกก็สวยนะ
ครับผม ครับผมพริกค่อนข้างสวย
จะมีอยู่ช่วงก่อนนี้ประมาณเดือน2เดือนที่แบบโอ้พริกหายาก
ใช่ หน้าแล้งตอนนั้นที่ว่าแล้งจัดๆพริกราคาพีคมากเลยสูงมากตอนนั้น
หน้าแล้ง พริ
อ่า
กราคาพีคมาก
พีคมาก พริกราคาพีคมากเลยแต่ตอนนี้
<laughs> แล้วก็
soft มาก
soft มากกิโลกรัมละเท่าไหร่นะคะ 60 โอ้กินวันนี้ช่วงนี้ก็ทานเผ็ดกันได้สะใจกันไปเลยทีเดียว
อ่าฮะ 60 บาท ได้เลยฮะเผ็ดได้เต็มที่
ตอนนี้เนี่ย แล้วมะนาวลูกละ10 บาทนี่ถือว่าราคาโอเคไหม
No ครับไม่ใช่ครับผมมะนาว3ใบ10ฮะ
อ๋อสามลูก
3ลูก10บาทฮะ
ราคาอันนี้ก็ยังโอเคอยู่เนาะ
โอเคค่อนข้างต่ำฮะเพราะว่าได้ไซส์ที่โอเคเลยนะครับ
อ๋อ ได้ใส่ก็ใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะ
ฮะ ครับผม
และอย่างนี้ล่ะคะถ้าผักแบบ ถ้าเราจะผัดผักกินช่วงนี้เนี่ยมีอะไรแนะนำไหมคะว่าช่วงนี้มันออกเฉพาะช่วงนี้เลย
ช่วงนี้ก็ถ้าจะเป็นออกก็หน้าฝนก็คงจะเป็นพวกคะน้า
คะน้า
น่าจะไหนครับข้าง อ๋อ ตำลึงนะครับตำลึงชอบฝนตำลึงชอบฝนโดนฝนแล้วแตกช่อ
ตำลึง สวยงามใหญ่เยอะ
สวยงามฮะอ่าฮะ
ตำลึง
ครับผมก็เป็นพวกแตงมะเขือ
อ๋อแตงมะเขือ
ครับผม
แต่เมื่อกี้ที่ก่อนที่จะมาถามนะคะเราสังเกตกันได้พูดคุยกันนอกรอบแล้วอันนี้จะมีดอกกุ้ยช่ายอันนี้ขออนุญาตหยิบขึ้นมา
ครับ ครับผม ได้เลยฮะนี่เป็นดอกหอม
อันนี้คืออะไรนะคะดอกหอม
ครับ
จะมีความคล้ายๆกับดอกกุ้ยช่ายเนาะแต่มันไม่เหมือนกันยังไงบ้างเอ่ย
ครับผม ก็คือตัวนี้ดอกหอมตัวนี้ก็คือจะออกส่วนใหญ่จะออกหน้าหนาว
ค่ะ อ่ะ
นะครับจะมีแต่หน้าหนาวแต่ตอนนี้ออกนอกฤดูนะครับถือว่าก็ทำออกนอกฤดูราคาเขาจะค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ความอร่อยนี้แน่นอนตัวนี้หวาน
อ่า อ่าค่ะ แต่อันนี้มันจะตัว ข้อมันจะดูใหญ่กว่าเนาะอ๋อ
อ้วน อ้วนกว่าฮะอ้วนกว่าครับแต่รสชาติจะค่อนข้างต่างกัน
อ่า
นะฮะแต่ก็ไปผัดตับได้ผัดหมูได้เหมือนกัน
อ่า
ครับแต่ตัวนี้จะนิยมมาก
ผัดกับข้าวประเภทเดียวกันแต่ว่ารสชาติที่ออกมาก็อาจจะไม่เหมือนกัน
หวาน ใช่
เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะอยากจะมาลองเปลี่ยนบ้างไม่ใช่ดอกกุ้ยช่ายผัดตับก็มาหาซื้อได้ที่ร้านป้าสง่ามาเจอพี่เปียกมาให้พี่เปียกแนะนำว่าเฮ้ยผัดอันนี้เอาอะไรดีนะ
ครับ ได้เลยครับ <laughs> ยินดีครับยินดีแนะนำ
<laughs> แล้วอย่างนี้หูลูกค้าเต็มร้านเลยทีเดียว
ครับ ครับผมก็มาเรื่อยๆกันครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วอย่างนี้คือผักดูสวยขนาดนี้นี่เรามีการไปเลือกซื้อเองเลยไหมคะหรือว่าเรามีนับมา
ใช่ครับ ไปเลือกซื้อร้านประจำ
อ๋อ
ให้เขาคัดเบอร์สวยให้ให้เขาคัดของสวยให้ครับผม
อืม ก็คัดมาซื้อมาแล้วก็มาขายที่นี่
ซึ่งเรา ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้แบบบางร้านมีเขาจะจัด เป็นแบบเครื่องต้มยำอะไรอย่างเงี้ยเรามีทำด้วยไหมคะบางที
ครับผมมีครับก็ถ้าเป็นต้มยำเราก็จะมีชุดต้มยำแบบนี้เป็นชุดๆครับเราไปต้มยำเราก็เอาไป1ชุด
อ่า โอ้อันนี้ชุดใหญ่ อ่า
ต้มยำได้ก็เติมพริกเติมมะนาว
เติมพริกเติมมะนาว
ครับแล้วก็ปรุงรสได้
ไม่ได้มีเติมต้มฟรีให้ใช่ไหมคะ
ไม่มี
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าอันนี้มันจะมีอยู่สักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาจะมีพวกเห็ดโคลนออกตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
มีอยู่ครับ
อ๋อ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่เห็ดโคนยังมีอยู่
เห็ดโคลนนี้ต้องหน้าหนาวไอ้หน้าฝนเท่านั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาจะขุดขึ้นมา
อืม
เฉพาะหน้าฝน
อืมแล้วก็อย่างนี้พริกหวานก็สวยนะคะ
ครับผม
หรือว่ามันไม่ใช่เพราะว่าฤดูนี้สวยแต่เป็นพี่เลือกสวย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าอันนี้คือก็จะดูมีทั้งสมุนไพรเป็นโซนสมุนไพรด้วยแล้วก็มีทั้งอันนั้นจะเป็นแบบผักแบบ
ครับ
ไม่ใช่พื้นบ้านแต่เป็นผักยอดนิยมเนาะพวกผักกาดขาวกะหล่ำปี
ครับผมครับผม
ใช่ไหมคะอันนี้มีการจัดแบ่งโซนไหมคะหรือว่ายังไง
ครับผมก็จะแบ่งเป็นโซนฝั่งนี้ก็เป็นผักทั่วไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นแบ่งโซนเป็นพวกเห็ด
อ่า
นะครับพวกผัดผักรวมนะครับ
เล็กๆนิดๆแล้วก็จะมี
ครับผม ก็จะแบ่งฝั่งนู้นก็เป็นมะเขือแตงครับแบ่งโซนฝั่งกันครับลูกค้าก็จะ
อ๋อก็เป็นฝั่งๆเดินได้เลย360องศากับพี่เปียกนะคะพี่เปียกก็จะหมุนตามไปเลย
เดินถูกฝั่งเขาต้องการอะไร <chuckles> ครับผม ถูกต้องครับ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะให้พี่เปียกฝากร้านนิดนึงว่าจากตลาดเสรีเดินมายังไงคะที่ร้านพี่เปียก
ครับ ครับผมถ้าเข้าจากตลาดเสรีนะครับก็ตรงเข้ามาเลยนะครับตรงเข้ามาก็ไม่ไกลสัก
ค่ะ ไม่ไกล
ครับตรงเข้ามาได้เลย
อยู่สักเกือบ
อยู่สักเกือบๆถึงเกือบสุดเลยเกือบสุดเลยครับเกือบไม่สุด
สุดๆเกือบสุดและแต่ไม่สุด ก็ร้านที่มีผักเยอะๆแล้วก็มีพี่เปียกอยู่นั่นแหละค่ะ
ครับผม <chuckles>
<laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวเก็บให้ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ต้องบอกเลยนะคะว่าพ่อค้าแม่ค้าน่ารักทุกคนเลยเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังสาระดีๆจากสำนักการตลาดกันก่อน เดี๋ยวเรากลับมาในช่วงหน้า จะพาคุณผู้ชมไปหาของอร่อยๆทานกันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายชัยณัฐ เจติยานุวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานตลาด วันนี้ผมจะมาแนะนำสำนักงานตลาดว่าหน้าที่ของสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครมีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการอะไรบ้างนะครับ อยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมให้ทราบว่าสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครเป็นหน่วยงานการพาณิชย์ของกรุงเทพมหานคร ตั้งขึ้นมาตามข้อบัญญัติว่าด้วยเรื่องสำนักงานตลาดนะครับ หน้าที่ของสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครคือมีหน้าที่ดูแลตลาดที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรุงเทพมหานครนะครับ ปัจจุบันมีตลาดที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรุงเทพมหานครอยู่ 10 ที่นะครับ โดยแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะก็คือ ลักษณะแรกก็คือเป็นตลาดสดนะครับ ตลาดสดที่สำนักงานตลาดดูแลก็จะมีตลาดประชานิเวศ ตลาดบางกะปิ ตลาดหนองจอก แล้วก็ตลาดเทวราช ซึ่งเป็นลักษณะของตลาดสด มีแผงค้าจำหน่ายสินค้าประเภทผักผลไม้ แล้วก็สินค้าที่ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับ ประเภทที่ 2 ก็คือเป็นตลาดซึ่งจำหน่ายสินค้าเป็นสินค้าเฉพาะนะครับ ก็ได้แก่เป็นแผงพระ ซึ่งเรามีตลาดพระอยู่ที่แถววงเวียนเล็กนะครับ ก็คือริมถนนพญาไม้ เรียกว่าตลาดพระเครื่องนะครับ วงเวียนเล็ก ซึ่งตลาดนี้เนี่ยก็จะจำหน่ายพระเครื่องมีแผงค้าอยู่ประมาณ 600 แผงค้านะครับ มีจำหน่ายพระเครื่องพระบูชา เป็นตลาดสินค้าเฉพาะ แล้วก็ลักษณะของตลาดอีกตลาดหนึ่งซึ่งทางสำนักงานตลาดดูแลก็คือเป็นตลาดนัดขนาดใหญ่ ลักษณะเป็นคล้ายกับตลาดจตุจักรนะครับ แต่ของเราเนี่ยเรียกว่าตลาดธนบุรีสนามหลวง 2 ตั้งอยู่บนถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ ซึ่งเป็นตลาดนัดขนาดใหญ่มาก มีประมาณ 5,000 แผงค้า สินค้าก็ยิ่งมีความหลากหลายที่จำหน่ายอยู่ในตลาดไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภท ต้นไม้ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงที่เชิดหน้าชูตาก็เป็นปลาสวยงาม เนื่องจากว่าในตลาดมีแผงปลาสวยงาม เรียกว่าเป็นแผงปลาสวยงามที่ใหญ่ระดับติดอันดับของประเทศนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีแผงค้าจำหน่ายพวกสินค้าประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของจัดบ้าน เป็นมีศูนย์อาหารมีอาหารที่จำหน่ายอยู่ในตลาด เป็น อาหารที่เรียกว่ามีคุณภาพและก็อร่อย ในนั้นก็จะมีตลาดสดซึ่งจำหน่ายสินค้านะครับ ลักษณะก็จะเป็นตลาดซึ่งมีการค้าขายอยู่ ทุกวันนะครับสำหรับตลาดต้นไม้และตลาดปลาสวยงาม แต่ถ้าเกิดจะไปในแง่ของตลาดที่เปิดแบบตลาดเต็มศักยภาพก็คือจะมีในวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์วันอังคารนะครับ อันนี้คือภาพรวมที่ทางสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครเป็นผู้ดูแลตลาด ในกรุงเทพมหานครอยู่ครับ
วันนี้หอมจัง
หอมไหม หอมไหม
หอม อันนี้มีเนื้อมะพร้าวใส่ด้วย
มีเนื้อมะพร้าวด้วย แล้วก็มีเนื้อพุดดิ้งอยู่ในนี้ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ของตลาดเสรี2แห่งนี้ค่ะ นั่นก็คือบะหมี่ปูบะหมี่หมูแดงแล้วก็ข้าวหน้าเป็ดนะคะ